สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหลเคยเดินเคียงไอ้ปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนเทนเงียนเบิ่งองหน้าของคันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกนเด ใจ ห่าง
เอาสวดๆในพี่น้องครับ เด็กน้อยจากบ้านสวัสดีครับ อายุเพียง 12 ปีนะครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิก
หอดบุญเดือนหกย้ำฝนตกคำเกลือนน้องได้ยืนเสินจนใจจืนเอาคักแท้นอ บอกเห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอก็รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนปองเสียงจวดตูดบังไฟแสนน้องได้ยืนมองเห็นแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้าฟังเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำว่าจาตักแม่นางอังอาเอาเอาสัญญาให้น้องเขินนาง เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำยี่มาลงบุมบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำยี่มาลงบุมบามคนวิ่งสนันพุ่งพยานไฟแตกอยู่หอนก็เลยยันสันสายคือจังอายโจรใส่ทำใจเจ็บคักไหลนอนละคักคักไหลพี่ชายลืมดองเครื่องของน้องน้องเขาบอกของเปิดพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งหา3 2 1ไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปนำลมแต่ลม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 ตีฝ่าดังมาทมทมสละลอยลอยไปตองบังใจอายลูบลมสังหลายเดียวเบาเที่ยวจมลงอารมณ์บ่สมคำจา โอ้ฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยโสยืนโฮยืนหอ เห็นพี่น้องตึงคำบ้านเดิม ใจสะเทือนบ่มีมองมวน หลงทวนทวนเน่ใจอีนาง ตากังงังไหลอยู่กลางสวนแดง บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าเฮ้ยใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนเห็นสายน้ำทวนไหลเลื่อนไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้องของน้องและของน้องของน้องก็ลงห้องเป็นสองเสียงอยากลองเสียงหัวใจบองน้องผูกใจคอบังไฟแสนสุขให้ไปหยุดฟังใจของอายทำหัวใจชายมันช้ำ น้องเจ็บตอนเติม บ่ลืมได้ พบรักที่แม่กลองครับ4 ล้านวิวแล้วนะคะ
ผลงานเพลงพบรักที่แม่กลองนะครับพี่น้อง4 ล้านวิวทะลุ ทะยานเข้าสู่5 ล้านวิวครับ
สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยตก นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวไม่ใจเบิกบาน บุญพบสมปลานผัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอน้องเว้าจา โลกเธอจะหยุดสมุนสงงามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแน่นงามกินเมืองสายน้ำตามเวลาบลาเอื้อน้ำใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยบนกันใจไอ้สั่นแล้วมาเจิญว่านางตากลางลางเลี้ยงลางมาเดินพูดไทยแล้วก็เกินยามมองอีนออาสองห้าจองมองตามห้ายาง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 ขันยางโยกห่างแนวเกี่ยวล้อไปสองห้าในวายลูกพอมาแลมหัวมาแก้มซ้อนใจน้ำบานขอเป็นหวานมงมสันนพองตรงนี้ตากระดอลานเจ้าโอ้ ยน้องเอ้ยว่าใจไอ้นี่โยเป็นมุงมงคือจังงาไงนับมือยังคิดไม่ไหลท่อนทองว่าเฉยแนวบ้านดูไกลหน้ากบกับหน้าเกลือยังใสหน้ากบกับหน้าเกลือยังใสสมดังใจของอ้ายแน่นอน วอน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 ลักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวร วัดจุฬามณียามลูกเมื่อกันขอให้อุปสรรคอย่างกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลมหัวละพัดมาตำตองในมองยามอายไม่อวยสาวคนสวยไผอีสานมานายไม่สอนแต่ยีนะถึงเสียดังจะไกลกันแสนยนบอกให้เกิดถ้ามีใจไม่มันกลับอีสานได้สิเกินมาใหม่ผูกพักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวไม่กวางนะคนก็บ่ดนสิโงมาหาน้องมาหาน้องเออ
สวัสดีพี่ๆแดนเมืองทิพย์ด้วยนะครับนำทีมโดยพี่ใหม่เกปิแล้วก็พี่แตงโมที่ไม่ใช่ดาราใช่ไหมครับ <laughs> ส่งต่อกับน้องลีโอโตเกียวมิวสิคครับผม